สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานพวกหน้าโง่เหมือนเดิมครับวันนี้พามาอยู่ทุ่งนานะครับ วันนี้มาขนข้าวของผมเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูพักน้ำนะครับ งานสร้างจากช่างทนว่า นี่ครับได้ทำการให้เขาเชื่อมให้แล้วก็ หาตัวปิดรูข้างบนตอนแรกจะเอาเป็นฝา งานตัวนี้มาปิดนะครับแต่ว่าช่างไม่มีเวลาว่างเลยได้ซื้อ ตุ๊กตาโดเรมอนมาใส่แทนครับ ว่าจะซื้อมาให้ลูกเล่นแต่เอามาวัดดู มันก็แปลกดีเลยจัดการเจาะรูมาใส่เจาะใส่เลยครับ ตัวรูข้างหลังนี่จะเป็นรูระบายนะครับนี่ ถ้าน้ำพุ่งก็ออกทางนี้เลยครับพุ่งออกทางนี้กับตรงตูดด้านล่างตรงนี้ เพราะว่าผมจะทำให้มันซึมออกได้ไม่งั้นมันก็ มันอัดออกเฉยๆ ก็พามาดู มูเล่หน้านะครับที่หลายคนถามเข้ามาว่าใช้มูเล่อะไร ใช้มูเล่ห้า ติดหกนะครับ ข้างในเป็นห้าข้างนอกเป็นหก ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee ราคาแปดร้อยกว่าบาท แล้วก็สายพานจะเป็นสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับเบอร์เจ็ดสิบเก้าตัวนี้ ข้างในก็น่าจะเบอร์ ของ มิซูหรือเปล่าเนี่ยใช้เบอร์แปดสิบสามนะครับ มิซูเบอร์แปดสิบสาม ตัวนี้ ระบบ มาดูรถแรงโซนเจ้าถิ่นบ้าง เนาะเปรมครับเนาะเปรมเฮ้ยเครื่องใหม่เบิ้ลตันเลยดิ โหเนาะเปรมครับมาเองครับเนาะเปรม นี่มันเดือดสระบอง โดแรงนะครับนี่ โอ้ยโคเจอเจ้าถิ่น สับอย่างเดียวครับ ขนเสร็จแล้ว งานเรายังไม่เสร็จครับเพิ่งมาถึง เดี๋ยวพามาดู เตะสองใหม่รอบเผื่อหลายคนจะสอบถามเข้ามา สำหรับตัวนี้นะครับผมได้ ซื้อ ตัวไอ้นี่ตัวนี้มาใส่นะครับนี่ ของรถไถนี่แหละ ตัวปรับตรงนี้ ที่ใช้ปรับนะครับเลยซื้อมาใช้เป็นตัวนี้ เวลาปรับก็จะพอดี ตัวนี้ว่าจะขยับไปข้างในนิดนึงให้มันตึงหน่อย อันนี้มันตั้งสุดแล้วมันตึงได้ เพราะว่าทำยังไม่เป๊ะดีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือใช้งานไปก่อน ว่าจะแก้อยู่ใหม่รอบอยู่นะครับว่าจะแก้ให้รอบเร็ว ดึงขึ้นบนรอบช้ากดลงล่างบ้าง ถ้าจะแก้ให้เป็นรอบเร็ว ดึงขึ้นบนแล้วก็รอบช้ากดลงล่างเราต้องเอาเหล็กตัวนี้นะครับนี่นี่ เหล็กตัวนี้ ยังไม่โฟกัสเลยกล้อง นี่นะครับเหล็กตัวนี้แหละ เชื่อมลงมานะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว เชื่อมตรงนี้นะครับนี่ เชื่อมตรงนี้ลงมาย้อยลงมา เพื่อ ให้เหล็กตัวนี้นะครับหักแล้วก็เชื่อมตรงนี้ใหม่ให้ให้มันหักลงมาข้างล่าง เวลาเราดันไปข้างข้างล่าง แล้วก็รอบช้ามันจะ สับขึ้นบ้างครับมันสลับกันอันนี้มันขึ้นข้างบนทำให้เวลาดึงขึ้นบนนี้รอบช้าเป็นรอบช้า แต่ถ้าเรากดลงล่างจะเป็นรอบเร็วแต่ถ้าเรา เอาลงไปข้างล่าง รอบเร็วจะขึ้นบนบ้างนะครับแล้วก็รอบช้าจะลงล่าง พูดไปบางคนก็สงสัยงงอีกนั่นเนี่ย งงก็คอมเมนต์ไว้นะครับเพชรขับออกหน่อย ถอยดาบไปนู่น เดี๋ยวให้น้องเพชรขับออกก่อนรถมาครับ อันนี้ เวลาสตาร์ทดู เพชรเร่ง ไปนู่นเลยถอย ไปนู่นเลยถอย ไปเลย ขึ้นไปเลย อันนี้จะเป็นโครงสยามครับเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นิ่มมากเลย เดี๋ยวตกคันนานะ <laughs> สำหรับตัวยึดบังโคลนบังฝุ่นนะครับผมใช้ เป็นดาวนะครับซื้อมา แล้วก็มาเชื่อม ยึดนี่นะครับข้างหน้าแล้วก็เจาะรูยึดตรงนี้เลย เวลาเรา ขนของ เราก็ถอดรถออกอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนเวลาเราจะ เปิดด้านข้างออกเราก็หักลงไปอย่างนี้เลย บางทีผมก็เปิดไปอย่างนี้นี่ หักเอาไว้เวลาเราเปิดตัวนี้กดลงมามันก็ไม่เป็นไร ดับเครื่องเลยเพชร ดับเครื่องเลย นี่ครับ สีภายในก็จะขึ้นสนิมแล้ว เพราะว่าใช้งานมานานแล้ว จอดตากฝนด้วย ว่าจะทาใหม่อยู่อีกรอบ ที่จริงไม่ได้อยากทาแล้วครับ ว่าจะเปลี่ยนพื้นใหม่ จะใส่เป็นตีนเป็ด เดี๋ยวรอดูราคาเหล็กลงก่อน ให้มันผุ ใช้ให้มันผุก่อนนิดนึง ให้มันคุ้มค่าก่อน เพราะว่าตัวนี้มันบางเกินไปหน่อย เวลา ขับไปมันขนโค้งไปบางทีมันดังเกิน เดี๋ยวจะใส่ตีนเป็ดบ้างครับ เผื่อมันจะเฟี้ยวกว่าเดิมหน่อย นี่นะครับ อันนี้ทำการต่อสาย เก็บงานสวยๆ แต่ตอนนี้เบ็ดหมดแล้ว จะจะทำเป็นไดชาร์จก็ไม่ได้ เพราะว่าแม่เหล็กหลุดออกหมดแล้วครับ เคาะจนแม่เหล็กหลุดออกหมดทำสีบ่อยเกิน สำหรับท่อนี่ก็ ขัดไดขัดไดอยู่นี่นะครับ เปลี่ยนไปมาเปลี่ยนไปมา เพราะว่าเป็นปลายเทเทสบายสบายครับ นี่ เป็ดก็ยังไม่ได้เอาออกชาร์จเลยครับ สำหรับงานท่องานกรองก็สั่งมาได้นะครับ ถ้าใครสนใจ นี่ครับ งานกรองก็รอยเชื่อมจะประมาณนี้นะ เชื่อมทับมาอีกรอบ นี่เป็น ใช้นับเป็นเลเซอร์อย่างเดียว ไม่รู้ว่า ส่วนมากอันนี้ผมใช้ ข้องอจะเป็นสามนิ้วหมดเลย มันเลยเป็นใหญ่มากเลย ขันก็จะยากหน่อยนิดนึง เดี๋ยวดูเปิดได้ไหม เราดูว่าเปิดได้ไหม ถ้าเปิดได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับ ว่ากลึงทำแบบไหน สำหรับนี่นะครับ คือ ฝาหม้อน้ำที่ผมได้ไปกลึงมา แล้วก็เราจะตัด ปีก ด้านข้างของหม้อน้ำออกนะครับนี่ ส่วนตรงนี้นี่ ตรงนี้ผมกระดิกนี่นะครับ ตรงนี้แหละผมได้ตัดออก ชิบหายแล้วซูมเยอะเกิน ขออภัยด้วยถ้าไม่นิ่งครับ ได้กลึงแล้วก็เอามา อัดใส่เลยครับ ก็จะพอดี แล้วก็จะมีรูน็อตยึดด้านข้างอีก นี่ยึดแน่นเลยครับ รับรองไม่หลุดครับ ถ้าใครอยากเก็บรายละเอียดนะครับ ของผมก็เครื่องผมก็ไม่มีที่จะใส่แล้ว อะไร เต็มหมดแล้ว ขนาดตรงไหนไม่มีอะไร ผมก็สร้าง ทำเองเลย ไม่ต้องให้ร้านทำมา หาดูของไหนพอใส่ได้ ผมก็สั่งมาหมดแล้ว ครบเหลือ ใส่ฝาตัวนี้แบบนี้ตรงตรงนี้อีกสั่งมาแล้ว เดี๋ยวรอเวลาว่างก่อน เดี๋ยวเอาไปกลึงครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับใครอยากทำสีถังน้ำมันก็ บอกได้ครับ ราคาไม่แพงไม่ถึงพันหรอกครับถ้าทำสีถังน้ำมัน แต่ถ้าสีเอฟเฟกต์ก็จะแพงหน่อย เดี๋ยวถ้าเอาสี อันนี้ โรยกากเพชรก็ไม่แพงนะครับ ถ้าใครอยากโรยแบบนี้ ราคาถูกๆครับ จะโรยหนาขนาดไหนก็ได้ครับ ขอแค่บอก โรยให้ได้หมด นี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ